ก็ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่างหินพาลุยนะครับ วันนี้ผมจะมา พาไปดูการต่อมอเตอร์นะครับ แบบที่1นะครับ ก็คือแบบสตาร์แบบที่2ก็คือการต่อแบบเดลต้า คลิป EP ที่ 6 กับ EP ที่ 7 นะครับ ผมได้ทำคลิปลงไปแล้ว แต่มีเพื่อนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ เขาก็บอกว่าให้ผมมาทำคลิป รวมกันเป็นใน คลิปเดียวนะครับ เพื่อ ให้ง่ายในการเข้าใจนะครับ ในการต่อวงจรของผม วันนี้นะครับ ผมก็เลย จะมา ทำคลิปที่เพื่อนแนะนำมานะครับผม สำหรับมอเตอร์ตัวนี้ครับ จะเป็นมอเตอร์ตัวเดิมนะครับ 4 กิโลวัตต์นะครับ ยี่ห้อ ABB นะครับผม นี่นะครับ สายก็จะขึ้นมาจาก terminal นะครับ ตัว terminal ก็จะมีทั้งหมด 6 เส้น 3 ขดด้วยกันนะครับ ขด U ขด V แล้วก็ขด W นะครับ มี 3 ขดด้วยกัน ตัวนี้จะเป็น มอเตอร์ 380 โวลต์นะครับ ในการต่อใช้งาน โอเคครับผม นี่นะครับ ผมก็จะมาวาดรูปให้ดูเลยนะครับ โอเคครับผม อันดับแรกนะครับ ก็จะเป็น terminal จะมีน็อตทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ก็จะมี ผมก็จะกำหนดเลยนะครับ เป็น U 1 V 1 W 1 ส่วนตัวนี้เป็น V 2 U 2 แล้วก็ W 2 นะครับ ส่วนสายมอเตอร์นะครับ มันก็จะขึ้นมา ทั้งหมด 6 เส้นด้วยกันนะครับ นี่นะครับ เราไปดูมอเตอร์เลยนะครับ นี่นะครับ มอเตอร์ นี่นะครับ แยกสายเห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่ฝั่ง หัวสายนี่ฝั่งปลายสายนะครับ ขึ้นมาทั้งหมด 6 เส้น วิธีนะครับ ผมก็จะ มาวัดคู่แรกกันเลยนะครับ คู่แรกนี่ผมให้เป็น U นะครับ แล้วก็มีมิเตอร์นะครับ ตั้งไปที่ย่านวัดโอห์มนะครับ วัดความต้านทาน โอเคครับผม ผมก็จะตั้งแบบมีเสียงไว้นะครับ คู่แรกเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับผมให้เป็น U นะครับ U 1 U 1 นะครับ ตัวนี้ U 1 นะครับ ดูจากรูป ตรงนี้นะครับ ก็เช่นเดียวกันตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น U1 นี่นะครับ นี้ จะเป็น U1 นะครับ โอเคผมก็จะ ใส่น็อตไว้ โอเคนะครับ ส่วน ปลายสายนะครับ โอเคปลายสาย ผมก็จะให้เป็น U2 ตรงนี้นะครับU2 ตรงนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็เอามาเข้าเลยนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น U2 นะครับ โอเคครับ ส่วนอีกหนึ่งขดนะครับเราก็จะมาวัด เราก็จะกำหนดให้เป็น V1 แล้วก็ V2 นะครับโอเคครับเจอแล้วครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมก็จะให้เป็น V1 ครับ ส่วนตัวนี้ นะครับ ผมก็จะให้เป็น V2 V2 นะครับV2 นี้มาก็จะให้เป็น V1 V2 นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ อีก2เส้นนะครับ ผมก็จะให้เป็น W2 นะครับ นะครับ W2 ปิดสายนิดนึงนะครับผมจะอ้อมมาฝั่งนี้แทน ประมาณนี้นะครับ ส่วนเหลืออีกเส้นสุดท้ายนะครับ ผมก็จะให้เป็น W1 นี่นะครับ นี่นะครับ W1 ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ส่วน สามเหลี่ยมเดลต้านะครับ ก็จะมี 1 2 แล้วก็ 3 นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น U1 ฝั่งนี้จะเป็น U2 V1 V2 W1 W2 อย่างนี้นะครับ แล้วก็ U1 ต่อกับ W2 นะครับ โอเคครับผม U1 ต่อกับ W2 มันก็จะมี busbar มาให้เรานะครับ เนี่ยเราก็จะต่อแบบนี้ U1 กับ W2 นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ U2 ต่อเข้ากับ V1 นะครับ ตรงนี้ต่อไปก่อนนะครับ เข้าไปแล้ว นี่ก็ U2 เอามาเข้ากับ V1 นี่นะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น V2 ต่อเข้ากับ W1 นะครับ V2 ตัวนี้ก็ V2 นี่ก็ต่อเข้ากับ W1 นี่นะครับ ประมาณนี้ ส่วนมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็เหมือนกันนะครับ คือผมได้ต่อไปแล้ว ก็คือเราจะเอา busbar นะครับ มาต่อเข้าเหมือนที่อยู่ในรูปนี้ครับ นี่นะครับ busbar ก็จะต่อเข้าไปเลยนะครับ นี่คือเป็นการต่อแบบเดลต้านะครับ การใช้งานแบบเดลต้าสำหรับมอเตอร์ตัวนี้นะครับ แรงดัน 380 โวลต์นะครับ ที่โรงงานผมใช้อยู่ ความถี่ที่ 50 เฮิรตซ์นะครับ เราก็จะสามารถต่อใช้งานวงจรนี้ได้นะครับ ส่วนสำหรับ อีกวงจรหนึ่งนะครับ ที่ต่อใช้งานมอเตอร์ตัวนี้ ก็คือ จะเป็นที่แรงดัน 460 โวลต์ เอ้ย ไม่ใช่ครับ โทษทีครับ โทษที ขออภัยครับ ถ้าต่อแบบสตาร์นะครับ เราจะใช้ที่แรงดัน 690 โวลต์นะครับ ถ้าต่อแบบสตาร์ ซึ่งแรงดัน สูงขนาดนี้ก็คือ ของเรา โรงงานผมไม่ได้ใช้นะครับ แต่น่าจะมีอยู่ในประเทศไทยอยู่นะครับ ผ่านหม้อแปลงแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือเปล่า แต่ต่างประเทศน่าจะมีนะครับ โอเคสำหรับสายนะครับ W1 V1 U1 โอเคครับผม จะประมาณนี้นะครับ ถ้าต่อแบบสตาร์นะครับ ก็จะเอาฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนี้มาจ้ำรวมกันก็ได้นะครับ ผมจะเลือกเป็นฝั่งนี้นะครับ busbar มันก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าต่อแบบสตาร์ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ลายนะครับลายเข้าไปลาย1ลาย2ลาย3มันก็เป็น380โวลต์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่จะเป็น L1 L2 L3 นะครับ นี่ก็คือวงจร แบบเดลต้านะครับ ส่วน แบบสตาร์นะครับ ก็จะ วงจรมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ U1 U2 W1 W2 V1 V2 V1 นะครับ แล้วก็จะใช้แบบประมาณนี้นะครับ L1 L2 L3 นี่นะครับ พอต่อใช้งานมอเตอร์ก็จะหมุนนะครับ นะครับ คือเราจะใช้ busbar นะครับมาต่อ ฝั่งนี้ ใช้เป็น2ตัวนะครับ busbar ก็หมุนต่อชุดนี้รวมกันนะครับแล้วก็เอาไฟจ่ายมาให้ เส้นนี้ L1 เส้นนี้ L2 เส้นนี้ L3 นะครับผม ส่วนเป็นแบบเดลต้าก็คือเอาฝั่งนี้ต่อถึงกันฝั่งนี้ต่อถึงกันฝั่งนี้ต่อถึงกันแล้วก็จะเอาไฟเข้า L1 L2 L3 เหมือนกันนะครับ สำหรับวงจร แบบเดลต้า สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้านะครับผมก็จะมา สอนวิธีต่อ control นะครับเพื่อที่จะไป สตาร์ทมอเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี กับทางหมุนมอเตอร์ด้วยนะครับ จะเป็นแบบสตาร์ทมอเตอร์ แบบ direct นะครับแล้วก็ แบบ reverse forward แล้วก็สตาร์ทแบบ star delta นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ